ภูเก็ตอีกแล้วนะคะ แต่ว่าภูเก็ตในครั้งนี้ไม่อยากเปิดสนามบินแล้ว เพราะรู้สึกว่าเพิ่งถ่ายคลิปไปภูเก็ตมาเมื่อไม่นาน เดี๋ยว เดี๋ยวแบบสับสนว่า เอ้ย อันนั้นคลิปเก่าหรือคลิป อี พี สอง อะไรอย่างงี้ ก็คือมาภูเก็ตอีกแล้วค่ะ ก็หลงรักในทะเลแล้วก็อาหารใต้อร่อยมาก รอบนี้จะค่อนข้างต่างกับรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วเป็นเหมือนทริปแบบพักใจวัน fail fail อะไรอย่างเงี้ยมาเยียวยาจิตใจ แต่ว่ารอบเนี้ย energy เราอะกลับมาแล้ว มันแบบพร้อมมาก พรุ่งนี้จองทริปดำน้ำไปนะคะ พร้อมไม่พร้อมก็คือโรงแรมมารับตั้งแต่หกโมงเช้า กลับมาส่งตอนห้าโมงเย็น มันจะเป็นทริปที่แบบว่า ดำน้ำ ว่ายน้ำ เล่นทะเล อะไรดูมี activity ก็คือแบบไม่ได้เอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็ไม่ได้จะฮีลตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าอยากมาสนุกนะคะ อยากมา adventure ค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปกินร้านอาหารหมอมูดงนะคะ ซึ่งมาทุกครั้งอะกินหมอมูดงทุกครั้งเลย คือแบบไปกินมาหลายร้านแล้วนะ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่ามาถูกใจมาจบที่หมอมูดงตลอด แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนใจแล้วอะไรอย่างนี้ รอบที่แล้วมาไม่ได้กินหมอมูดงเพราะว่าเขาปิด แต่ว่ารอบนี้ก็คือเขาเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกินหมอมูดงกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ คืนนี้เรานอนเรานอนที่โรงแรม Intercontinental Phuket ค่ะ ก็มาที่นี่เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ติดใจในบรรยากาศแล้วก็วิวช่วงเย็นๆ ตอนแบบว่าพระอาทิตย์ตกที่นี่จะค่อนข้างสวยมากๆเลย กำลังจะไปนั่งเล่นที่ทะเลนะคะ ตอนนี้เพิ่งแบบเพิ่งบ่ายสามเอง แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ก็เลยเดี๋ยวไปรีบเล่นทะเลดีกว่า พรุ่งนี้ออกแต่เช้าตู่ กลัวไม่ได้เล่นมาก ห่วงเล่นสุดๆ ฝนตก พอมาถึงทะเล ฝนก็ตกแบบที่เห็นเลยค่ะ ก็คงเปลี่ยนบรรยากาศ อย่างคนอื่นเขามานอนอาบแดด เราก็มานอนอาบฝนแทน ก็ดีนะคะ ลมเย็นๆ แล้วก็ไม่ได้ร้อนมาก ได้อีกฟีลหนึ่งละกัน
เคยทำได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งแรก ตกแล้ว
ย้ายที่ไหม อ๋อไม่เอา ตรงนี้แหละ
ทำไมไม่ตกแล้ว
อยากเล่นน้ำอะอยากว่ายน้ำแล้วอะ
ได้แน่นอน
เดี๋ยวจะไปว่ายน้ำละ กำลังเดินไปว่ายน้ำ ชอบว่ายน้ำที่สุดเลย ชอบมาก สามารถว่ายน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ แต่ว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนิดหน่อย ทำ ดี เจ ไอ ตกน้ำ น้องพังสู่ขิตไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงธรรมชาติเยียวยาจิตใจหาอะไรกินแทนละกัน
เข้าใจแล้วว่ามันบุ๋มลงไปอย่างเงี้ย
วันหยุดสบายๆแบบนี้ จะมีอะไรเหมาะไปกว่าช็อกโกแลต พยายามทำหน้าตัวเองให้เหมือนช็อกโกแลต เหมือนกันไหมคะ หมด เดย์หนึ่งแล้วนะคะ หมดแรงเหมือนกัน เล่นน้ำตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็น ชอบเล่นน้ำมาก แล้วก็นี่ใส่ชุดนอนแอเรียลนะคะ เป็นเจ้าหญิง mermaid นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบชอบทะเลชอบเล่นน้ำมาก เจ้าหญิงที่ชอบก็เลยเป็นแอเรียลค่ะ เรายังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ ก็พรุ่งนี้มีไปดำน้ำ เขามารับตั้งแต่หกโมงสิบ แล้วมี่ก็ถามว่าเสร็จกี่โมง เขาบอกเออ น่าจะประมาณทุ่มทุ่มครึ่งอะค่ะ ถึงโรงแรม ช็อกแป๊บ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวรีบนอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหญิงแอเรียลจะกลับสู่ท้องทะเลแล้ว ก็ไปเกาะสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้นะคะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ถ่ายที่สระว่ายน้ำเลย เพราะว่าจะเอามือถือกับถือ ดี เจ ไอ ไปถ่ายใช่ไหม แล้วก็ทำตกนะคะ ดี เจ ไอ ก็สู่ขิตไปเรียบร้อยแล้ว มือถือก็รู้สึกแบบว่า <laughs> กลัวๆนิดๆที่ต้องแบบว่าจับมือถือใกล้น้ำ เพราะว่าเป็นคนซุ่มซ่าม นั่นแหละทุกคน วันนี้ก็รู้สึก ได้ว่ายน้ำไปหลายรอบมาก แล้วก็ อ้วนขึ้นมากๆเลย กินเยอะมาก เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย Good night. Good morning นะคะ Day สอง แต่งตัวเต็มขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกัน ก็ซื้อ snorkeling ส่วนตัวมาเพราะว่ากลัวโควิดนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูน่ารักมากๆเลย ตอนนี้อยู่ที่เกาะสุรินทร์แล้วนะคะ สุรินทร์ใต้ ก็เดี๋ยวกำลังจะลงไปดำน้ำ แต่ว่าถ้าดำน้ำอ่ะ จะไม่ได้เอามือถือไปนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศมากเลยว่าน้ำมันใสมาก ใสมากๆเลย ดำน้ำมาแล้วสองจุดนะคะ ตอนนี้ก็เปียกปอนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หน้าเป็นรอยหน้ากากเลยนะคะ ว่าน้ำใสมาก เห็นนีโม่ด้วย นีโม่ว่าย จิ๊บจิ๊บจิ๊บน่ารักมากๆเลย
ว่ายังไงนะ
ว่ายจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านมอร์แกนนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ที่นี่คือหมู่บ้านของชาวมอร์แกน ชนเผ่าที่อาศัยอยู่กับท้องทะเล ตั้งอยู่บริเวณอ่าวบอนใหญ่เกาะสุรินทร์ใต้ ชาวมอร์แกนดำรงชีวิตจากการเก็บวัตถุดิบทางธรรมชาติ มาประกอบอาหารและสร้างบ้านเรือน จุดนี้ทางทัวร์ก็ให้แวะซื้อของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือช่วยอุดหนุนชาวมอร์แกน น้ำทะเลที่นี่ค่อนข้างใส สะอาดมากๆ ทรายก็นุ่มเท้าละเอียดสุดๆ เป็นทะเลที่น่าเล่นมากในรอบหลายเดือน ก็เอาตัวเองลงไปจุ่มทะเลนิดๆหน่อยๆ เพื่อความสบายใจแล้วก็สดชื่น เราก็มานั่งเล่นริมหาดดูคนเล่นน้ำ ดูคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง อาจจะมีเสียงมอเตอร์ของเรือรบกวนไปบ้างก็ ขออภัยอีกรอบนะคะ ที่นี่มีจุดหนึ่งที่ต้องมาชม ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ตอนที่กลับมาจากภูเก็ตแรกๆก็จำได้นะ แต่ตอนนี้ลืมไปแล้ว เหมือนไก่ไหมทุกคน ไม่แน่ใจเรียกว่าหินแม่ไก่ หรือว่าจำผิดกันนะ ใครรู้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ Day สองก็กลับมาจากทริปดำน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้หมดแรงมาก เดี๋ยวนั่งรถตู้จากพังงากลับภูเก็ตค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเช็คอินกัน ถึงที่พักแล้วนะคะ ถึงตอนสองทุ่มครึ่งคือเหนื่อยมากล้ามาก แล้วก็มืดมากแล้ว แบบข้างนอกแทบไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าเท่าที่ดูคือสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูข้างนอกพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็เช้าวันที่สามแล้ว เมื่อคืนหลับเป็นตายเลยทุกคน กว่าจะถึงที่พักก็ดึกมาก ไม่ทันได้สำรวจห้องพักด้วย เพิ่งมาเห็นกับตาจริงๆ พร้อมทุกคนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ที่นี่ชื่อว่าเดอะนาคานะคะ เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนเขา ห้องค่อนข้างกว้าง ใหญ่ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย เปิดประตูออกจากห้องพักก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ที่นี่สเปซห้องค่อนข้างกว้างกว่าหลายๆที่ที่มีไปในภูเก็ต ห้องจัดเป็นสัดส่วนแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ตรงนี้นะคะคือสระรวมมีห้องอาหาร ทานอาหารเช้า อาหารเย็น แล้วก็ติดชายหาดด้วย บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะคะ ก็ เหมือนกับทุกครั้งที่มาเข้าพักผ่อนนะคะ กำลังจะไปนวดค่ะ เสพติดการนวดมากเลย เมื่อวานตื่นมา ล้าไปทั้งตัวเลย แบบว่าจากการดำน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวไปนวด
อันนี้ได้กินหอย
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลย เล่นน้ำ เดินเล่นทะเล ทานข้าวเย็น หลับ ตื่นมาทานข้าวเช้า ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้ หวังว่าจะ enjoy กับคลิปนี้เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วพบกันทริปหน้า ที่ไหนนะ ภูเก็ตอีกหรือเปล่า <laughs>